สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับสู่รายการคลินิกพืช by พีเอ็นเกษตร 2018 นะครับวันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับอย่างที่บอกครับหน้าร้านเราหยุดนะครับแต่ในเพจนะครับเราไม่ได้หยุดนะครับยังคงมาให้ความรู้ ดีๆแบบนี้นะครับในช่วงวันสงกรานต์ด้วยนะครับยังไงก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีมีชัยนะครับแล้วก็ ทำพืชหรือปลูกพืชต่างๆนะครับให้ประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้นะครับในปีนี้และต่อไปด้วยนะครับโอเคนะครับวันนี้เรามาเข้าเรื่องของเรานะครับก็เกี่ยวกับยาฆ่าหญ้านะครับก็สืบเนื่องจากคลิปก่อนนะครับที่พูดถึงเรื่องยาคุมหญ้านะครับก็มีลูกเพจหลายท่านบอกว่าอาจารย์ช่วยพูด ในส่วนของยาฆ่าหญ้าบ้างนะครับก็วันนี้ก็จะมาพูดให้นะครับก็เรียกว่าเป็นคลิปเกี่ยวกับยาฆ่าหญ้าในมันสำปะหลังนะครับบางคนก็เรียกว่าป่ามันนั่นเองนะครับโอเคนะครับยาฆ่าหญ้าในมันสำปะหลังนะครับ ก็ผมจะแบ่งแบบนี้เพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะครับ มันจะมี2แบบก็คือแบบเลือกทำลายนะครับเลือกทำลายกับไม่เลือกทำลายเอาเลือกทำลายก่อนนะครับเลือกทำลายเนี่ยก็คือว่า ตายเฉพาะ หญ้าบางชนิดอย่างเช่นใบแคบหรือตายเฉพาะใบกว้างนะครับแต่ ชนิดที่เลือกทำลายใบแคบจะสามารถฉีดทับได้นะครับและอีกประเภทหนึ่งของ เลือกทำลายก็คือฆ่าเฉพาะใบกว้างแต่นะครับฉีดทับไม่ได้นะครับโอเคแล้วก็ประเภทอีกประเภทหนึ่งก็คือไม่เลือกทำลายก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับทำลายทุกอย่างถ้าฉีดไปโดนมันมันก็ทำลายมันด้วยนะครับโอเคนะครับแล้วเดี๋ยวเราเข้าเรื่องนี้ก่อนนะครับเพื่อให้ง่ายชัดเจนนะครับอย่างเช่นยาฆ่าหญ้าไม่เลือกทำลายนะครับสมัยก่อนเราก็จะใช้พาราควอตนะครับกับไกลโฟเซตตอนนี้ไกลโฟเซตยังอยู่นะครับฉีดพ่นได้นะครับส่วนใหญ่นะครับหลายๆตำรานะครับก็ยังบอกว่าไกลโฟเซตจะกระทบกับหัวมันนะครับข้อมูลวิชาการก็มีบ้างนะครับแต่ก็ยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับเพราะอะไรนะครับสมัยก่อนนะครับเชื่อไหมครับว่าไกลโฟเซตมันมีอีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งที่ไม่ใช่ 48% ปกติตอนนี้ที่เราใช้อยู่ 48 มันมี 16% ด้วยนะครับสมัยก่อนฉีดไม่ค่อยมีผลกระทบแต่ตอนนี้ 16% เขาไม่ได้ทำและเขาจะทำ 48 มันก็เลยอาจจะมีผลกระทบบ้างนะครับในส่วนของยาที่เป็นดูดซึมทั้งนี้มันอาจจะมีปัจจัยอื่นๆอีกเรื่องของดินด้วยเรื่องสายพันธุ์ของมันสำปะหลังนั้นๆด้วยนะครับอันนี้ก็มีการใช้ได้ อย่างนี้ครับมีการใช้ส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้มันที่โตขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะครับให้มันแข็งแรงนิดนึงนะครับบางคนก็ว่าไปใช้3เดือนไปแล้วก็ใช้ได้นะครับอัตราการใช้ที่เขาใช้กันอยู่ก็ประมาณ100 ซีซีหรือ150 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรก็ประมาณนี้ก็ฉีดได้ก็ห้ามโดนมันสำปะหลังนะครับแล้วก็ มันจริงๆมันตายทั้งใบแคบและใบกว้างแต่ส่วนใหญ่มันจะเน้นไปที่ใบ แคบซะเป็นส่วนใหญ่นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นสารที่มาแทนพาราควอตนั่นเองก็คือสารกลูโฟฟิเนตนะครับตัวนี้ก็ให้นึกง่ายๆว่าเหมือนเผาไหม้เลยฉีดห้ามโดนมันแต่ข้อดีของยาตัวนี้มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าฉีดโดนท่อนมันได้นะครับท่อนมันจะไม่ขาดนะครับเหมือนกับ เขาเรียกว่าพาราคอสนะครับไม่ผุไม่เปื่อยนะครับ แล้วก็ใช้โดยเฉพาะดินแห้งจะค่อนข้างดีมากเป็นยาที่แปลกประหลาดแต่ผมว่ามันเป็นข้อดีของมันนะครับราคาก็ตอนนี้ก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับเกือบจะเท่าใกล้เคียงกับพาราคอตแล้วอีกสักพักนึงก็คงคิดว่าน่าจะลงมาเรื่อยๆนะครับเมื่อมีการใช้มากขึ้นในฤดูฝนที่จะถึงที่เราจะทำการเกษตรนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นในส่วนของ ไม่เลือกทำลายนะครับอันนี้ไปเสร็จไปแล้วนะครับต่อไปเลือกทำลายนะครับหลายๆท่านจะมีความสับสนก็คือฉีดทับได้ไหมนะครับก็คืออย่างที่ผมบอกเลือกทำลายเนี่ยมี2แบบก็คือเลือกทำลายเฉพาะใบแคบกับเลือกทำลายเฉพาะใบกว้างนะครับมี2แบบนะครับส่วนใบแคบเนี่ยฉีดทับเลยแต่ถ้าเป็นใบกว้างนี่ทับไม่ได้นะครับเอาตัวใบแคบก่อนนะครับปัจจุบันนะครับที่เราใช้ยาใบแคบก็จะคุ้นๆอยู่ประมาณ 2-3 ชนิดนะครับ ก็คือที่แต่ก่อนเราใช้ก็คือควิลาโซพอปนะครับควิลาโซฟอปพีเอทิลกับเทพูราริลที่เราเคยจำชื่อได้คือแพนเทล่าตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับแต่ชื่อสามัญอาจจะต่างไปนิดหน่อยแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ฟูอาซิฟอปนะครับพีบิวทิลนะครับตัวนี้ก็ถ้าชื่อสามัญที่ท่านคุ้นๆสมัยก่อนก็คือวันไซส์นะครับแต่ตอนนี้ ก็จะใช้เป็นยี่ห้อ2ยี่ห้อนี้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เริ่มมีความนิยมมากขึ้นนะครับเนื่องจาก ราคามันถูกลงแต่ก่อนเนี่ยเขาใช้กันในพืชผักเยอะเดี๋ยวนี้ใช้ในมันสำปะหลังค่อนข้างดีนะครับก็คือพูดง่ายๆตัวนี้ก็คือสารคลีโทดิมนะครับ 24% สังเกตเปอร์เซ็นต์นะครับควิลาโซฟอปพีเอทิลเนี่ยจะประมาณ 5% ฟูอาซิฟอปเนี่ย 15% แล้วส่วนตัวคลีโทดิมนี่คือ 24% สามารถฉีดทับมันได้เลยแต่วงเล็บครับยาพวกนี้ต้องมีความชื้นถ้าไม่มีความชื้นตายไม่ดีเพราะว่าเป็นยาลักษณะเป็นยาดูดซึมนะครับให้นึกว่าต้องมีความชื้นนิดนึงนะครับถึงจะตายดีแล้วก็ สองตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นควิลาโซฟอปพีเอทิลกับ ฟูอาซิฟอปพีบิวทิลเนี่ยพวกนี้นะครับฉีดไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีอาการแดงเริ่มแดงไม่ไหม้นิดๆเหมือนพาราคอสนะครับแต่ถ้าเป็นสารคีโทดิมเนี่ยครับบางคนเอาไปใช้แล้วจะตกใจเอ๊ะทำไมยังไม่เห็นออกอาการสักทีนะครับให้เวลาเขานิดนึงนะครับตัวนี้มันจะตายลึกแต่ไม่มีอาการไหม้มันก็จะค่อยๆเหลืองๆตายไปนะครับวันที่4หลังจากที่ท่านฉีดไปแล้วเนี่ยท่านสามารถไปดึงที่ยอด เขาเรียกว่าจะตายเน่าไส้แล้วนะครับถ้าแบบนี้แสดงว่าตายชัวร์แล้วและภายใน 7-10 วันมันก็จะยุบแห้งตายถึงรากนะครับโอเคใครต้องการรายละเอียดมากกว่านี้ก็สอบถามเข้ามานะครับจบไปสำหรับ ยาที่เป็นใบแคบที่เลือกทำลายแล้วฉีดทับได้นะครับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับอาจจะมีการใช้นะครับเอาตัวนี้ก่อนนะครับ2ตัวนี้ยาใบกว้างนะครับในมันสำปะหลังก็บอกว่าฉีดทับเลยนะครับไม่มีแน่นอนนะครับยังไม่มีบริษัทไหนผลิตได้นะครับถ้าผลิตได้นี่รวยมากนะครับก็เราก็จะใช้กันอยู่2ตัวก็คือ 2,4-D นะครับวงเล็บนะครับขอให้เป็นแบบน้ำนะครับก็คือ 84% นะครับอย่าให้เป็นสูตรผงนะครับอันตรายนะครับเพราะว่าสูตรผงไอระเหยจะแรงตัวนั้นมันจะ 15% แล้วก็เลือกชนิดที่ยาที่นำเข้าจากยุโรปนิดนึงนะครับหรือแหล่งที่ดีๆกลิ่นอ่อนๆนะครับก็จะใช้ได้ท่านสามารถผสมกับพวกยาไม่เลือกทำลายเนี่ยเลาะเก็บใต้ทรงพุ่มได้นะครับค่อนข้างปลอดภัยกลิ่นอะไรไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่พยายามเลือกเกรดดีๆนิดนึงนะครับราคาก็จะสูงหน่อยถ้าท่านไปหาแบบเกรดถูกๆบางทีกลิ่นมันแรงบางทีจะกระทบมันได้เหมือนกันส่วนอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่ตอนนี้ก็เริ่มมีความนิยมมากก็ใช้ก็คือ MCPA จริงๆยาตัวนี้เป็นยาเก่านะครับแต่เอากลับมาทำใหม่แล้วก็ค่อนข้างใช้ได้ดีในมันนะครับแล้วก็ผลกระทบน้อยกว่านะครับแต่การตายรู้สึกว่าจะไหม้หรือว่า ออกอาการของวัชพืชเนี่ยช้ากว่านิดนึงนะครับแต่ก็ตายเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เป็นทางเลือกได้กินก็จะเบากว่าราคาก็สูงกว่านะครับโอเคตรงนี้ก็ประมาณ200กว่าบาทนะครับนี่ก็100กว่าบาทนะครับโอเคนะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็เดี๋ยวค่อยสอบถามกันอีกตัวหนึ่งนะครับจริงๆก็อยู่ในกึ่งระหว่างเป็นยาคุมด้วยนะครับแล้วก็ยาฆ่าด้วยนะครับที่เราใช้กันเรียกว่าเป็นยาคุมฆ่านะครับอีกตัวหนึ่งที่ใช้ได้ เทคนิคการใช้ก็มาใช้เก็บลูกเบี้ยนะครับถ้ามันยังไม่แตกเนี่ยมันฉีดทับได้เลยนะครับแต่ถ้า มันแตกมาแล้วก็ต้องค่อยๆเลาะๆฉีดมันจะเก็บได้ทั้งใบแคบและใบกว้างนะครับก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นผมก็จะเรียกว่ายางูเห่านะครับหมายความว่าไงพอเราฉีดไปแล้วเนี่ยเมื่อไหร่ที่ดินมีความชื้นในระยะเวลา 2-3 เดือนเนี่ยฝนตกลงมาลูกเบี้ยขึ้นมันจะย่อยลงอีกรอบหนึ่งนะครับพอดินแห้งไปมันก็ไม่ทำงานพอฝนตกลงมาอีกทีนึงมันก็จะออกฤทธิ์อีกทีนึงในระยะเวลา 2-3 เดือนลูกเบี้ยมันจะย่อยอยู่อย่างนั้นแหละครับแต่ข้อเสียมันก็มีนะครับในพื้นที่ไหนที่เป็น slope และมีแอ่งกระทะถ้ายาตัวเนี้ย มันจะไหลตามน้ำแล้วยามันจะไปกองอยู่ในบางจุดนะครับอาจจะทำให้มันตรงนั้นเนี่ยเสียหายยุบไปบ้างก็ได้นะครับก็เลือกใช้เป็นบางพื้นที่นะครับพื้นที่ที่ค่อนข้างราบเรียบนิดนึงนะครับก็จะปลอดภัยกว่าหรือบางครั้งก็ต้องระวังให้ด้วยบางทีเราปลูกบนที่สูงนะครับอาจจะยาไหลลงไปในพื้นที่ข้างล่างเขาปลูกผักปลูกอะไรก็ปลูกข้าวบางทีก็อาจจะเสียหายได้นะครับต้องระวังด้วยนะครับตัวไหนที่มีการใช้ แบบมีข้อจำกัดก็สอบถามก่อนหรือไม่มั่นใจก็สอบถามผมเข้ามาก่อนได้นะครับเพื่อไม่ให้เกิดการผิดพลาดนะครับโอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมครับถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นนะครับก็ช่วยกันกดแชร์ออกไปได้เลยนะครับยินดีส่งเสริมเป็นอย่างยิ่งนะครับช่วยกันพัฒนาวงการเกษตรไทยนะครับอะไรอะไรจะได้ดีขึ้นนะครับผมแท็กซี่และเพจ พีเอ็น เกษตร 2018 ภายใต้รายการคลินิกพืช by พีเอ็น เกษตร 2018 คงต้องลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ